บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหรติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเว อันตาปาภชิเต นานาเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปถุชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัต ตติอิทังโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปานะภิกขเวทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตัตระตัตตาภินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปานะภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปานะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจ จันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา ทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิทัมโวจะภควาอะตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยยากรณัสมิง ภัญญมาเน อายาสมโต โกณฑัญญัสสะ วิรชัง วีตมรัง ธัมมจักขุง อุทปาทิยังกิญจิสมุทยธัมมังสัพพันตัง นิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรัหมะโลกา สัทโธ อัพภุคคาชิ อะยัญจะ ทัสสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควา อุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกณฑัญโญอัญญาสิวัตโพ โกณฑัญโญติอิติหิทัง อายาสมะโต โกณฑัญญาสะอัญญาโกณฑัญโญตเววนามัง อโหสีติ